541
ก็เนี่ยแหละมาอยู่ที่เดียวนี่แหละ ก็มีนั่งกำลังจะไหว้กำลังจะอะไรก็มี
ลำดับที่36
หนูอยู่ร้านเนี่ยน่ะ
ที่
นี่มันเรียนไงเรียน
ที่
ไม่จบต้องทำรายงานทำอะไร ไม่มีเวลา
378เพื่อพงศ์ ลำดับที่ 401 พิทักษ์พงศ์มโนชัยครับ
ก็ได้เห็นอัศจรรย์กันไม่เห็น
ลำดับที่ 424 กิติศักดิ์พิมพ์ดาวครับ
ไม่ไม่จ้ะ ทีละ5 ต้องไปรอ แล้วก็ค่อยมา ออกแล้ว
ลำดับ 504
อืม
ลำดับที่ 578คือ 560ชัดชัยสุขสอนครับ ลำดับที่ 3
แรกใช่แรก เขาประกาศเขาก็ต้องประกาศ
ลำดับที่
คู่ไหนเขาจะประกาศเลย
คือตกก็จะไม่ได้ไปต่อใช่ไหม
ลำดับที่ 468 ครับ
ตกอันนี้ก็ไม่ได้ไปต่อเนาะเขาบอกเลยเนาะ
ไม่รู้เลย
ลำดับ305
ไปงอเป็นลูกแม่แล้วตอนเนี้ย
ลำดับ305
คิววิ่งเขาก็ไปเชียร์
ลำดับ505ที่รักษาครับ
เข้าไปแล้วอ่ะ
โอนขึ้นได้กัน หมุนก็เลยก็ไม่ได้โอนเนี่ย
ลำดับ
แล้ว
ข้างในเข้าไปแล้วข้างนอกขยับได้เนาะ
ข้างบนเห็น ข้างบน ได้เอาขึ้นตรงนี้แล้ว จะเห็น
ว่าน่าจะแถวสองแถวนั้น นั่น มองหัวมองหัว ตัดผมหรือยังยังไม่ตัดใช่ไหม แมทใช่ไหมคะ แมทเนาะ แมท พี่ยาไปไหน
ลำดับ432
หนูว่าน่าจะตรง เขา04ใช่ไหม
550
หรือว่าตรงสองแถวอาจจะอินเตอร์
ลำดับ550ผ่านไปแล้วครับ ลำดับที่399กิติภพเตชินครับ
ก็หันหน้ามาหาเราว่าใหญ่
ลำดับที่469เทเล ลำดับที่574พัชรพลเดชา ลำดับที่309โย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่นนั่นเห็นแล้ว
ลำดับที่598 ลำดับที่934ชัชวานลำดับที่593พรโชค
นี่ไง
ลำดับที่ 326
เจอแล้วเจอผมแล้ว เจอผมแล้ว เจอผมแล้วเจอผม ไอ้นี่ก็ไม่กล้า พูดเลยเนี่ย นี่ก็ไม่กล้า
ลำดับที่5
เห็นไหม
ลำดับ452
ดีไม่เห็นไหม
ลำดับที่595วิวัฒน์
แต่ว่าลูกไม่หาย
ลำดับที่
แต่ว่าลูกไม่หาย ใช่ หายไม่ช่วยลูก
ลำดับที่ 553 วิวัฒน์ 4 5 3ลำดับ597นิพัฒน์สอน
ไม่เก่ง
ลำดับ691ลำดับ477ธนาธรแก้ว ลำดับที่525ณรงค์เชียร์ ลำดับที่541วัฒนาครับ ลำดับที่591นายผู้นายหงทองครับ ลำดับที่373ธีรพงษ์จันทร์ครับ737ครับ จะทำไหนครับ ลำดับ715ชัชวาลสองครับ ลำดับ782เจษฎาเรืองวงศา ลำดับ527วัชรพงษ์แท้ ลำดับ726ชัยสัญญา ลำดับ414ธีรพลอาจารย์เอกครับ ลำดับ592 ชุดที่9 2 ที่4 ที่4
ลำดับที่731ธีรวิทย์ซื่อครับ ลำดับที่714 1 7 ลำดับที่5 8 7 ลำดับที่511พุทธิพงษ์กลางศรีครับ ลำดับที่4 ลำดับที่7
ลำดับที่ 8 ถึง 9 ลำดับ 75 ผู้หญิง